สวัสดีค่ะ โอ๋สวีเดนค่ะ วันนี้มาทำข้าวพองกรอบค่ะ เป็นคุกกี้ข้าวพองง่ายๆนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ข้าวพองหรือ rice krispies นะคะ หาซื้อได้มีทั้งรสช็อกโกแลตและรสธรรมดาค่ะ อันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่นะคะ เราใช้ครึ่งถุงพอค่ะ จะใช้แบบที่เป็นหลายๆสีแบบนี้ก็ได้นะคะ รสชาติไม่ได้แตกต่างกันค่ะ หรือว่าจะใช้สีขาวนี่ก็ได้ค่ะ วันนี้จะใช้สีขาวค่ะ เนยนะคะ ใช้แบบเค็มก็ได้ค่ะ อัลมอนด์สไลด์ ห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็งาคั่วนะคะ อันนี้สำเร็จแล้วนะคะ หรือว่าจะใช้งาดำหรืองาขาวผสมกันก็ได้ค่ะ แล้วก็เตรียมถาดไว้ด้วยนะคะ จะเป็นถาดขนาดไหนก็ได้ หรือว่าจะเป็นถาดกลมก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่คนค่ะ ช้อนตะหลิวหรืออะไรก็ได้ค่ะที่คุณมี ทีนี้เรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ เปิดไฟนะคะ ใช้หม้อใบใหญ่หน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่เนยลงไปค่ะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ พอเนยละลายดีจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนต่อไปค่ะ แล้วเราก็ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปค่ะ กะเอาก็ได้ค่ะ ครึ่งถุงค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนนิดนึงนะคะ แล้วก็รอจนกว่าเขาจะละลายเข้ากันดีค่ะ แต่ส่วนผสมมันจะไม่ละลายแบบเหลวนะคะ มันก็จะข้นขึ้น แต่ว่าให้มัชเมลโล่นั้นไม่เป็นก้อนกลมๆก็พอค่ะ ให้แตกตัวออกไปค่ะ พอมัชเมลโล่เริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปค่ะ ดูตามแล้วก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เตาอบเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ทรอนแบร์ลงไปนะคะ หรือจะเป็นลูกเกด เป็นผลไม้อบแห้งอะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณชอบ ใส่ลงไปครึ่งถ้วยนะคะ หรือว่าหนึ่งเดซิลิตรค่ะ จากนั้นก็ใส่ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์ค่ะ หรือจะใส่เม็ดมะม่วง หรือจะใส่ถั่วต่างๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เติมด้วยงาคั่วค่ะ เพื่อนๆสามารถจะเลือก ผลไม้อบแห้งหรือว่าถั่วต่างๆใส่ลงไปได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าจะใส่มากน้อยแค่ไหน งาคั่วก็ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบค่ะ พอส่วนผสมเริ่มละลายแล้วก็เข้ากันดี ทีนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ พอเข้ากันดีแล้วปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราจะมาใส่ข้าวพองกันนะคะ อันนี้เป็นข้าวพองที่ไว้สำหรับกิน อาหารเช้านะคะ เหมือนคอนเฟลกนะคะ แต่เป็นข้าวพองค่ะ ถ้าไปซื้อในห้างก็มีสองรสนะคะ มีรสช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้เป็นรสธรรมดาค่ะ ใส่ไปทั้งหมด สิบสอง เดซิลิตรนะคะ หรือว่าครึ่งถุง แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต้องคนเร็วๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นส่วนผสมก็จะแห้งค่ะ เพราะเราต้อง คนตอนที่มันร้อนๆอยู่ค่ะ ถ้ามันแห้งติดกันแล้วเนี่ยมันก็จะ แก้ไขไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอมันเย็นแล้วมันก็จะติดกันเป็นก้อนไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่ถาดได้เลยค่ะ ถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเป็นถาดกลมถาดแบน หรือจะเป็นพิมพ์ตัว อื่นๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ช้อนแบนๆเนี่ยแหละค่ะ ทัพพีหรือ อะไรก็ได้นะคะ แต่เป็นสแตนเลสก็จะดีค่ะ ก็เกลี่ยแล้วก็กดน้ำหนักลงไปค่ะ เกลี่ยให้ทั่วถาดเลยนะคะ เราต้องรีบทำก่อนที่มันจะแข็งตัวนะคะ ก็กดลงไปเรื่อยๆค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ออกแรงได้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ จะได้มีขนาดที่เท่าๆกัน แล้วก็ไม่บางจนเกินไป ไม่หนาจนเกินไปนะคะ เอาละค่ะ พอเกลี่ยจนทั่วแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็พักมันไว้ จนกว่ามันจะเย็นนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้ก็เรียบเนียนเท่ากันดีแล้วนะคะ พักไว้ให้แข็งตัวสักครู่หนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาตัดกันเลยค่ะ ขอเร่งสปีดนิดนึงนะคะ ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าๆกัน หรือใครจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาจจะเหนียวแกะออกมายากนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ข้าวพองอบกรอบค่ะ Rice krispies ค่ะ ทีนี้มาจัดใส่จานกันนะคะ ลองฟังเสียงดูค่ะ กรอบมากเลยค่ะ แต่รับรองค่ะว่าฟันไม่หักแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ